lock down banraj ช่วยชาติพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า
เช้านี้เป็นวันบวรค่ะ มีการโฮมแฮงขุดมันส้มโอกินาวาที่ริมมูลฝั่งตะวันออก น้องบี ประทับใจแขมโคกกรวด นักศึกษาปริญญาเอก สาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นหนึ่งในทีมงานปลูกมันและพืชไร่ที่ริมมูลค่ะ เราจะไปพูดคุยถึงวิธีการปลูกระยะเก็บเกี่ยว และศัตรูพืชของมันส้มโอกินาวา แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เธอทำงานไปด้วยและปฏิบัติธรรมไปด้วยค่ะ
แล้วนี่มันอายุกี่กี่เดือนแล้วคะมันเนี่ย
ปลูกตั้งแต่วันที่สิบสองเมษาค่ะ
เมษา
ค่ะก็ได้อายุเก็บมันเพราะว่ามันมันส้มโอกินาวามันอายุเก็บเกี่ยวมันเจ็ดสิบห้าวัน แต่ว่าถ้าในหน้าฝนนี้ก็อาจจะบวกไปสิบวัน เพราะว่ามันลงหัวไม่ได้มันแฉะ
มันลงหัวไม่ได้
มันมันไม่ชอบน้ำมากค่ะช่วงที่มันจะลงหัวมันต้องทิ้งช่วงนึงรดน้ำ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันลงหัวก่อนอยู่ ลงหัวก่อนที่ฝนจะมาแต่เขาเจอฝน แล้วเขาก็บ้าใบด้วยค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ปุ๋ย แต่เขาก็ได้ผลผลิตหมายความว่าเขาก็ยังออกให้เราได้กินได้เห็นหัวของเขาด้วยนะคะ แล้วลักษณะ ของแปลงนี้มันให้ที่วีสังเกตคือ มันยาวค่ะมันลึกมันยาว มันยาวเรียวปกติเราจะแค่สั้นๆแล้วก็อ้วนๆไปใช่ไหมคะ ต่อให้เป็นหัวใหญ่ก็จะสั้น แต่แปลงนี้เขาลงหัวได้ก็ได้อยู่ค่ะ
แล้วมันดีไหมคะ
ก็จริงๆมันญี่ปุ่นมันก็ มันญี่ปุ่นแท้ๆมันจะสั้นๆอย่างเงี้ยแต่อ้วนหน่อยคือถ้าเขาได้ปุ๋ยน่ะลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็จะผิวเรียบไม่คดอันนี้คือเขาพยายามจะดันลงมันก็เลย คดไปตามที่เขาจะดันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันเทศญี่ปุ่นเขาก็จะ โค้งอ้วนนิดนึงเนาะแต่ยาวเรียว อย่างเงี้ยค่ะก็คือ มันญี่ปุ่นแท้ๆแต่ตั้งใจอยู่นะคะว่าจะไปหาพันธุ์แท้จากญี่ปุ่นมา
แล้วแปลงนี้มี
มาเพราะว่าอันนี้มันใช้ยอดต่อยอดไง คือไปตัดยอดมาแล้วก็มาปลูก แต่ก็จะมีบางแปลงที่ใช้ ใช้ใช้ ใช้ยอดจากหัว ค่ะซึ่งถ้าได้ยอดจากหัวมันก็จะจะ ดกกว่าให้ผลผลิตดีกว่า มันถ้าต่อยอดก็ได้แค่สามรอบ
อ๋อถ้าต่อยอดได้สามรอบ
ค่ะ มันจะยาวแบบนี้ค่ะ
ถ้าครั้งที่สี่ก็ไม่ขึ้น
แต่เขาก็ดกอยู่นะคะเนี่ยหัวมันก็ คือถ้าได้ปุ๋ยด้วย ถ้าได้ปุ๋ยด้วยเขาก็หลุมหนึ่งเขาก็หลาย เนี่ยตัวสำคัญนี่นี่ยังไม่ไม่ตายยังไม่ตาย นี่แหละค่ะตัวนี้เลย
อะไรล่ะ
อันนี้แหละค่ะ
โอ้ยที่มันเจาะ
เจาะ
ด้วง
โอ้โหหนูเพิ่งเคยเห็นโอ้โหมันอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะเนี่ย มันไม่ใช่หนอนธรรมดานะคะเห็น รู้แต่ว่ามันชอบมากินนี่แหละค่ะเนี่ยแล้วมันก็เหมือนสัตว์ประหลาดด้วยค่ะเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอ่ะ
อืมนี่นะไอตัวที่
นี่ค่ะไม่เห็นลูกตาเขานะคะ มันจะมีตัวเล็กๆก็คือไอ้ด้วงมันเทศอีกตัวหนึ่งที่ชอนชัย เขาคือดักแด้ตัวอ่อน แต่ถ้าที่เราประเมินพันธุ์สายพันธุ์มันที่เราปลูกก็ส้มโอกินาวาปลูกง่ายสุด ดกสุด ระยะสั้นที่สุดแล้วก็ การจัดเกี่ยวก็ง่ายกว่าเพื่อน ค่ะตัวอื่นก็ เป็นรองแต่จะให้ตัวนี้เป็นตัวตัวตัวตัดตัวหลักก่อน ก็มีสีถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็นม่วงกะปิพันธุ์ไทยนะคะที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายแต่นั้นจะเก้าสิบวัน ส้ม
ไอ้นี่แค่
เจ็ดสิบห้าวัน
ต่างกันอีก
ค่ะ
สิบห้าวัน
ใช่ถ้าอย่างใกล้ๆน้ำท่วมเนี่ยเรายังปลูกยังได้กิน นี่เราก็ปลูกที่เมษา กลางเดือนเมษาด้วยอุ้ย
มีองค์ความรู้เรื่องมันเยอะมากเลย
เพิ่งมาเรียนรู้ที่นี่แหละค่ะหลังน้ำท่วม เนี่ยค่ะมันก็ยังได้นะคะ เนี่ยนี่ เนี่ย เนี่ยค่ะมันญี่ปุ่น จะเป็นแบบยาวแบบนี้นะคะแล้วก็แต่แต่ถ้าเราปุ๋ยเนี่ยมันจะอ้วนป้อมอย่างนี้ ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเรานี่นี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหม
ก็เป็นปุ๋ยเก่าของแปลงแตงโม แตงโมแตงไทยค่ะ มันก็มีปุ๋ยเก่าแต่มันอาจจะไม่พอสำหรับมันที่ถ้าเราอยาก ได้ผลผลิตในพื้นที่ขนาดนี้ค่ะ ถ้าเราคิดต่อพื้นที่อ่ะมันก็ยังได้น้อย ค่ะแต่ถ้าเรา ก็คือเหมือนเราก็เราเรียนรู้ไปด้วยค่ะว่าเราจะปลูกในรอบแต่ละเดือนเนี่ยต้องดูแลยังไงแล้วก็ดินแต่ละพื้นที่ อย่างดินตรงปลายมูลตรงแหลม หาดแนมตะเวนที่เราเราเพิ่งเก็บไปเนี่ยค่ะล่าสุดสิบสองแปลง สิบสองประมาณสิบสองร่องนะคะ ได้ไปตันหนึ่งตันครึ่งอ่ะ คือมันเยอะแล้วก็ดกก็น่าจะเป็นที่ปลายแหลมตรงนั้นมันเป็นจุดที่น้ำ มีปุ๋ยมาลงแล้วเราก็ไม่ได้เอาหญ้าออกด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะดินเป็นดินเหนียว แต่อันนี้เป็นลักษณะดินทรายมันยังมัน มันไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะ เพราะพอฝนตกมามันแน่นมันก็จะลงหัวยาก แต่สำคัญก็คือเราก็ต้องเรียนรู้อีกอะค่ะว่า มันมีหลายสูตรนะคะบาง ก็ค่อยๆปรับเอาหาองค์ความรู้มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย หลุมเนี้ย ที่เวลาเราหนูมาทำไมหนูต้องมาเลือกหลุมนี้เพราะว่าหนูเห็นดินแยก เนี่ยพอดินมันแตกแสดงว่ามันมีหัวมันใหญ่ มันมันดันให้ดินมันแตกก็เลยจะมาพิสูจน์ว่ามันจริงไหมอย่างที่น้องเขาบอก <laughs> ก็เราก็มาพิสูจน์ด้วยตาเราเองเนี่ยแหละค่ะเขาบอกเรายังไม่เชื่อ
เป็นยังไงคะดินแยก
เนี่ยค่ะมาดูสิ เห็นไหม ดินมันแยกจากหัวต้นมันใช่ไหมเนี่ยต้นมัน
อ๋อ
แล้วดินมันแยกก็แสดงว่า มันมีมัน มันเป็นจุดสังเกตว่ามันมีหัวมันทีนี้หัวมันน่ะมันต้องมีขนาดมากพอที่มันทำให้ดินมันแยก เนี่ยค่ะก็จริงนะคะเห็นไหม เพราะว่าหลุมนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าที่เราขุดต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปขุดมาแล้วหลายที่ยังไม่ได้หัวใหญ่ เท่าอันแถวนี้ค่ะเพราะว่าดินดินตรงนี้แยกชัดเจนด้วยค่ะหนูก็เลยมาดูเมื่อกี้เก็บสายน้ำ
โหนี่คือถ้าเราทำเกษตรนี่เราก็ต้องช่างสังเกตแน่เนาะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ชาวเกษตรกรเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าหนูประทับใจแม่หมอเขียวตั้งแต่หนูมาหัดเรียนรู้ใหม่ๆอ่ะ แม่จะเดินดูข้าวทุกวัน วันนี้น้ำอย่างนี้ต้องเติมน้ำนะแม่ก็จะเติมน้ำอ้าววันนี้ฝนตกมามากไปแม่ก็จะปล่อยน้ำตอนนี้ข้าวตั้งท้องแล้วแม่ก็ต้องเดินมาดูมันตั้งท้องหรือยังก่อนก่อนหน้าจะตั้งท้องก็ต้องมาให้ปุ๋ยอะไรเงี้ยค่ะคือ มัน สามารถที่จะอยู่แล้วดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนทุกปีนะคะแต่เกษตรกรเขารู้เพราะว่าเขาเป็นนักสถิติ เขาเก็บสถิติแล้วสถิตินั้นเนี่ยมันมีวิธีการจัดการในแต่ละ เหตุการณ์เป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมารุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นเวลาที่ ผู้หลักผู้ใหญ่บอกสอนเนี่ย เราก็จะได้วิธีการนั้นเรียนรู้ไปในขณะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เราก็จะดูอย่างพี่แอนเนี่ยเขาจะเช็คละ ฝนจะตกวันไหน ลงหัวมันได้เมื่อไหร่ อีกสามวันลงฝนตกไม่ต้องเก็บ มันจะเป็นมันจะใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยหรือใช้รถไถรถแถกมาช่วย อย่างที่ญี่ปุ่น ที่พี่แอดส่งมาให้เราศึกษาเนี่ย เขาจะแบบเป็นรถหมดเลยอะ แล้วข้างหลังก็นั่งสี่คนแล้วก็จิ้ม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  แล้วก็เป็นผ้าใบไม่ต้องมาห่วงเรื่องหญ้าไม่ต้องมาห่วงเรื่องวัชพืช แล้วก็ปลูกในโรงเรือนอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอันนั้นเป็นประเทศปลูกมันกินมันเป็นเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆปรับเราก็ไม่ต้องไปลงทุนเขาถึงขนาดนั้นเราก็มีแรงงานพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่ง การลงมาแบบเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ มันมีการสัมผัส สัมผัสซาบซึ้งอะไรหนูไม่ใช่เกษตรกร ไม่ได้แต่ รักรักในการผลิต อยากทำเป็น ก็ต้องลงมาทำพอลงมาทำถึงรู้ว่ากว่าจะได้มันมาแต่ละหัวเนี่ย หัวใจ หัวใจของคนทำเกษตร และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเอาอาหารผลิตอาหารดีเนี่ยพอเรามาเรียนสุขภาพกับอาจารย์หมอเขียวเราจะรู้ว่า คุณเนี่ยผลิตอาหารมาดีมากเลยปลอดภัยแต่มาตายตอนปรุงอีกนะ เพราะนั้นจะปรุงยังไงให้พระโพธิสัตว์หรือพระอาริยะเนี่ยมีกายขันธ์ที่แข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ยาวนานเนี่ย คุณปรุงหนูจำได้ว่าหลวงพ่อกุสโลท่านกุสโลท่านกรรมกรเนี่ย บีเธอปรุงอาหารเนี่ยเธอปรุงยาพิษหรือว่าเธอ ปรุงยาให้อาตมาฉัน เพราะว่าบีไม่ละเอียดบีก็ไปทำอาหารแบบไม่ได้สำรวจให้ดีว่าอาหารมันไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยเอามาอุ่นให้ท่านอะไรเงี้ย เราก็เลยใส่ใจเรื่องอาหารมากขึ้นว่าเออแสดงว่ากองทัพกองทัพหนึ่งเนี่ย จะรบชนะเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออาหาร ถ้ากองทัพทั้งหมดเนี่ยโหกินแล้วท้องเสียตายไม่ต้องไปรบกับใคร ตายเองแล้วอีกอย่างหนึ่งทำอาหารไม่อร่อยไม่ถูกปากไม่นู่นนี่นั่นถ้าเป็นสังคมนักปฏิบัติธรรมหนูว่าเรื่องพวกนี้มันน่าจะจบไปได้ละ เพราะมันมีฐานที่เขาจะอาศัยอยู่ว่าเอออาหารชนิดนี้ก็คนที่ยังชอบกินอยู่กินแล้วมันมีแรงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะระดับจนที่ว่าเขากินอะไรก็ได้ เขาไม่ได้สนใจว่าปรุงอะไรแต่ว่าปรุงแล้วปลอดภัยอันนี้เขาจะเลือกกิน เพราะนั้นเขาจะพิจารณาอาหารฉะนั้นเราเลยรู้สึก รู้คุณค่าใน ในทุกคำข้าวจริงๆจนถึงนะคะ เก็บเสร็จแล้วยังต้องไปคัดแยกมันแมงออก คัดแยกมันแล้วก็ต้องซ่อม แยกขนาดเพื่อที่จะหยิบให้ไปใช้ได้เกิดเรียกว่ามันทุกหัวที่ปลูกลงไปในดินเนี่ยทุกคนที่มาลงแรงทุกหยาดเหงื่อทุกการอดทนทุกจิตวิญญาณทุกหัวใจที่ลงไปในมันแต่ละแม้มันมีแมง มันก็มีคุณค่า มันที่มีแมงเราก็แยกออกไปไปทำปุ๋ยไปหมักบางทีเราก็ต้องไปทิ้งข้างนอก เพราะไม่งั้นแมงมันก็จะลง ใช่ค่ะเราก็ต้องเลือกที่จะออกไปข้างนอกขอผู้ใหญ่บ้านบ่อยๆก็ <laughs> ออกไปละ ทำไมต้องไปหลายคนอ่ะก็มันเยอะ <laughs> มันมีบางแปลงที่เราเราดูแลมันไม่ทันมันก็เยอะจริงๆเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ะ ซึ่งก็เราก็เรียนรู้มาครบรอบปี ก่อนที่น้ำจะท่วมแล้วเนี่ย ครบรอบแล้วหลังจากน้ำท่วมปลูกมาจนถึงวงจรมันตอนนี้สุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าเราจะปลูกยังไง เรา เราจะหารือกันในช่วงไหนแล้วก็ความรู้ตรงนี้ที่ได้เนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งเราก็จะให้กรรมการให้ชุมชนได้เรียนรู้ร่วมไปกับเราแล้วจากนี้มันก็คือการวางแผนร่วมกัน เราจะปลูกแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทางชุมชนเห็นว่ายังไงจะเอาก็ได้ไม่เอาได้เพราะว่าเรารู้แม้กระทั่งวิธีการจัดการ ปริมาณมันมากๆจะไปยังไงได้มามากแล้วเนี่ยจะแบ่งปันชุมชนแบ่งปันเลยเพราะตอนแรกเนี่ยได้มามากตอนนั้นเหยฮะมีคนขอซื้อ กรรมการบอกยังไม่มีนโยบายแจกไอ้ไม่มันนโยบายขายเราก็แจก แบ่งปันไปในเครือข่ายเนี่ยตอนนี้พี่น้องเกือบทุกผู้สถานได้ได้รับประทานมันเราหมด รวมถึงญาติพี่น้องของ <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่ๆแม่ๆในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ มันมากพอแล้วแล้วเราก็รู้ว่าต่อไปเราจะปลูกให้มากจนถึงขั้นแบ่งปัน นี่คือความตั้งใจของทีมงานนะว่า ปลูกเพื่อแบ่งปันออกไปให้ได้อะไรเงี้ยคือการแบ่งปันทั้งพันมันเนี่ยตอนนี้ก็แบ่งปันไปได้เยอะ ที่เขาเอาไปปลูกต่อยอดอะไรเงี้ยค่ะที่ไปขยายพันธุ์ซึ่ง พันธุ์เนี่ยยอดหนึ่งขายข้างนอกนะคะ อันนี้ข้อมูลล่าสุดที่ญาติพี่เพนเพิ่งมามาปันไปนะคะว่าญาติเขาขายนะยอดละร้อย หนูว่าหนูเจอยอดละสามบาทสี่บาทถึงแปดบาทนี่หนูว่ามันแพงแล้วนะคะแล้วคนตัดยอดมันขายเป็นอาชีพเนี่ย แล้วมา กลับมาเกษตรเกษตรกรต้องมาเจอการราคาที่มันอย่างเงี้ยเรายิ่งต้องปลูกเพื่อแจก หัวเล็กๆเราไม่ทิ้งค่ะเราก็ไปปลูกแจก ปล่อยเอาไปแบ่งปันให้เขาไปปลูก ไม่ได้เอาไปกินนะคะ <laughs> ลูกเล็กๆเนี่ยก็เอาไปขยายพันธุ์แล้วก็ตัดยอดแจกได้อย่างเงี้ย มันเลยมีคุณค่ามีประโยชน์หนูก็เลยเห็นชัดในสภาวะที่พ่อบอกว่าพืชมันไม่ได้ทำร้ายใครมีแต่ให้
คือเรา ทำ ทำเกษตรตรงนี้ทำกสิกรรมตรงนี้เราทำด้วยหัวใจที่แบบ
ค่ะ ความรู้มันตามมาที่หลังอ่ะ ใจมันมาก่อน ใจมันมาเพราะตั้งใจว่าอยากจะผลิตอาหารปลอดภัยเนี่ยแหละค่ะ และปลูกยังไงนี่ก็คือมันตามมา แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้คือกำลัง เราไม่ใช่คนทำมีแรงค่ะ กำจอบยังแต่ก่อนยังกำไม่ได้เลยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยกำแล้วขุดลงไปอ่ะให้ลึกแบบคนอื่นเขาทำไม่เป็น ยกจอบก็ยกไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง พอเราเป็นนักคอมพิวเตอร์มันก็จะอยู่กับคีย์บอร์ด พอเราไปจำกรอบจอบวันแรกกลางคืนเรากำมือไม่ได้ เราก็ต้องทุกคืนหนูต้องมานอนกัวซานะช่วงปีแรกๆที่ทำกัวซาพอมือกำแล้วได้แล้วก็นอนต่อเช้ามาจะได้ไปทำกับเพื่อนได้จิตมีอย่างนี้ พอเรา เพื่อนตื่นเช้าเราก็ เขาตีห้าแต่เราไม่ได้แข็งแรงเขาเราต้องตื่นตีสาม ตื่นตีสามมาทำอะไรมาโยคะมากดจุดมากัวซามาเตรียมร่างกายมาซิทอัพมาทำทุกอย่างไม่ได้บอกใครนะทำอยู่ในห้องน้ำ ยึดพื้นอะไรอยู่กับผนังอ่ะเพื่อที่ให้เรามีกำลังแขนที่จะยกจอบได้ยกกระสอบปุ๋ยได้อย่างคนอื่นเขาคนอื่นเขาถัง สองร้อยลิตรเขา ใส่ล้อเลื่อนเดินกันสบายไอเรานี่ห้ากิโลเรายังยกไม่ได้จอบเรายังไม่มีแรงอ่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้ยกได้มากนะคะแต่เราทำ ไปกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยเราก็โอเคละแต่มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยคือหัวใจเกษตรกรมือใหม่ <laughs> ที่อยู่ในระหว่างการฝึก รอบที่แล้วพ่อครูสอนว่า เป็นชาวอโศกต้องมันจะจบด้วยขยันกับสมรรถนะใช่ไหมคะพอพ่อมาเพิ่มอีกคำหนึ่งว่า มีกำลังมันใช่เลยมันมีสภาวะนั้นจริงว่าถ้าไม่มีกำลังมันทำไม่ได้ต่อให้คุณขยัน ให้มีความสามารถอย่างไร แต่ถ้ากำลังคุณไม่ได้คุณก็ได้แต่ชี้นิ้วบริหาร มันจะไม่มีสภาวะแล้ว เราจะไม่เห็นใจคนที่มาช่วยงานเรา แต่นี่เรา รู้นี่ว่าเขามาเจอโหมันมันมีแมงอ่ะท้อแล้วทำไป อันนั้นคือเรื่องของเขาแหละแต่เราเห็นเข้าใจเขาเราจะไม่ไปโต้ตอบเขาเราจะไม่ไปไปบอกอธิบายอะไรเขาแต่ให้ความรู้เขาว่าที่มันมีแมงมันเพราะ error อะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราต้องสู้กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติแล้วเรากำลังจะอยู่เหนือมันให้ได้ ก็คือผลผลิตมันเป็นตัวประจักษ์ว่านี่ไงที่เรา ต่อสู้แมลง ดินฟ้าอากาศและ และและใจเราอ่ะ มันได้มาประมาณนี้แหละ <laughs> มันได้มาตาม <laughs> สิ่งที่เรา
นี่คือการทำกสิกรรมที่ถึงพร้อมประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเลยนะเนี่ย
ค่ะก็น่าจะแล้วก็ใน มีการขัดเกลากันในทีมงาน ทีมงานเล็กๆแต่เราต้องแบบโอ้โหกว่าจะได้มันมาเนี่ยอย่างเงี้ยเราขัดเกลากันแทบตายบางทีก็ ความรู้คนนึงไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันประสบการณ์ไม่เท่ากันแต่เราจะอยู่ตรงจุดไหนที่ อันนี้ก็ยังปฏิบัติอยู่นะคะยังต้องสู้อยู่เหมือนกันก็คือ ทำยังไงล่ะที่เราคุยกันแล้วเราจะไม่ทะเลาะกัน เรายังคงความเป็นพี่เป็นน้องกันให้ได้แล้วเราจะยอมตรงจุดไหนที่มันเกิดประโยชน์สูงสุด คือเพื่อนก็ต้องได้รับการขัดเกลาเราก็ต้องได้รับการขัดเกลาด้วยแต่ มันจะยังกินข้าวด้วยกันได้ มันอาจจะกินพอช่วงหลังจากเถียงกันเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะกินข้าวกันไม่อร่อยมาก <laughs> แต่เดี๋ยวมันต้องมาหัวเราะด้วยกันอีก อันจุดนี้ต่างหากที่ ที่ที่ทีมนี้ก็ยังอ่อนแออยู่นะคะกำลังฝึกในการที่จะขัดเกลาเพราะว่าเรา เห็นชัดที่พ่อครูบอกว่าเพราะมันไม่เสมอกัน มันจะสมานกันได้ยังไง อันนี้ต่างหาก
ทิฏฐิทิฏฐิยังไม่สามัญญตาเนาะ
ใช่แต่เราจะอยู่บนความต่างนี้ได้ยังไงต่างหากเนี่ยคือหัวใจที่เราจะอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่มีวันเท่ากันหรอก เพราะทุกคนมีการพัฒนาจาก จากจากปัญหาที่ตัวเองเรียนรู้อยู่แล้วในข้อบกพร่องของตัวเองแล้ว เพื่อนมาช่วยสะท้อนมันยิ่งพัฒนาเร็วแต่เราจะอยู่บนความต่างแตกต่างนี้ได้ยังไงอันเนี้ยเป็น เป็นโจทย์หลักของเราเลยนะเพราะว่าเรา หนูเชื่อว่าทุกคนมันไม่มีวันเหมือนกัน มันจะต้องมีเหลี่ยมละเอียดเราจะได้ประโยชน์จากความไม่เหมือนกันนี่แหละแล้วเราจะได้ประโยชน์มันได้ยังไงต่างหาก ที่มันต่าง ขัดเกลาไปจนถึงหน้าเตาที่นึ่งเลยนะคะเดินไปเนี่ยมันแมงอย่าเอามา ถ้าเราเป็นเมื่อก่อนเราคงแบบโอ้โหกินแล้วยังอือแล้วมาดูนี่กว่าจะทุกคนที่ลงมาที่นี่จะรู้ว่ามันที่ลงไปในเตานึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยถ้าใครที่ได้ลงมาจะรู้ว่ามันเบื้องหลังมันคืออะไรแต่คนที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่เราจะเห็นใจคนที่ไม่รู้ได้ไงจิตแรกที่เราได้รับก็คือ มันยากสำหรับเขาจริงๆเพราะฉะนั้นเราเอามาทำให้เขายากน้อยที่สุด
ที่เดียวกันบีก็ไม่ทิ้งคอมพิวเตอร์ก็ยังทำอยู่แล้วก็ยังมาลงเกษตรด้วยตรงนี้โดยส่วนตัวของบีมาทำอยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องของมันตรงนี้หนึ่งปี
ค่ะ
กับเรื่องของจิตวิญญาณตรงนี้บีได้รับประโยชน์อะไร
ได้รับประโยชน์ก็คือ ความ ยึดทิฏฐิที่เราคิดว่ามันถูก แล้วเราจะคลายตรงนั้นยังไง ตรงนี้บีชัดเจน พอเราเห็นความตั้งใจของเพื่อนคนหนึ่ง ที่เขาเนี่ย อาจจะทุกคนบอกว่ามันไม่ดีไม่ดีไม่ดีอะไรมาก็ช่างเราไม่รู้ background เขาหรอก แล้วเราก็ยึดว่าเราจะทำให้เขาดี ตัวนี้ต่างหากที่พอเราเห็นใจเขาแล้วเรายึดดีไม่ลง เราเห็นใจเพื่อนมากกว่า ตัวนี้เราเห็นมากขึ้น
คือเราเอาจิตวิญญาณมากกว่าวัตถุละ
นี่แหละค่ะ ทำงานด้วยการปฏิบัติธรรม
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
มันส้มโอกินาวาใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบห้า วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว แต่การปฏิบัติธรรมนั้นไม่มีระยะเวลาค่ะ ต้องทำควบคู่ไปกับวิถีชีวิตในแต่ละวัน หากเราภาคเพียรอย่างไม่ระย่อ ก็สามารถเก็บเกี่ยวมรรคผลรายทางไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะกิเลสนั้นสามารถลดได้จริงๆในชาตินี้